Meinungsfreiheit in Deutschland heißt, dass ich
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในเยอรมนี แสดงว่าฉัน ฉันทำอะไรได้
auf Flugblättern falsche Tatsachen behaupten darf, meine Meinung in Leserbriefen äußern kann, Nazi-Symbole tragen darf, meine Meinung sagen darf, solange ich der Regierung nicht widerspreche.
เรามาวิเคราะห์ตัวเลือกทีละข้อนะคะ ข้อแรกคือ Auf Flugblättern falsche Tatsachen behaupten darf แปลว่าฉันสามารถกล่าวอ้างข้อเท็จจริงที่เป็นเท็จบนใบปลิวได้ ไม่น่าจะใช่นะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย และอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นตัดข้อนี้ทิ้งได้เลย มาดูตัวเลือกข้อที่สอง Meine Meinung in Leserbrief äußern kann ฉันสามารถแสดงความคิดเห็นของฉันในจดหมายถึงบรรณาธิการได้ บรรณาธิการในที่นี้ก็หมายถึงบรรณาธิการสื่อสิ่งพิมพ์ที่สามารถนำความคิดเห็นของเราไปเผยแพร่สู่สาธารณชนได้ ได้สิคะข้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น มาดูตัวเลือกข้อที่สามค่ะ Nazi-Symbole tragen darf ฉันสามารถสวมสัญลักษณ์ของนาซีได้ ไม่ได้นะคะ ในเยอรมนีการใช้หรือแสดงสัญลักษณ์ของนาซีเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ยกเว้นเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับทางการศึกษาหรือการวิจัย เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่แน่นอน มาดูตัวเลือกข้อที่สี่ Meine Meinung sagen darf, solange ich der Regierung nicht widerspreche ฉันสามารถแสดงความคิดเห็นของฉันได้ ตราบใดที่ฉันไม่คัดค้านรัฐบาล ไม่ใช่นะคะ การคัดค้านรัฐบาลไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้าม ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น รวมถึงการคัดค้านรัฐบาล และวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่
มาฟังโจทย์กันอีกทีค่ะ
Meinungsfreiheit in Deutschland heißt, dass ich
จากที่เราวิเคราะห์กันเมื่อกี้ ตอบข้อ
Meine Meinung in Leserbriefen äußern kann.